สวัสดีค่ะ FC
สองหนุ่มจะว่ายังไง
สองหนุ่มไม่ว่าอะไรค่ะทำยังไงให้กินก็กินได้
วันนี้นะคะ
กินง่ายๆวะ
กินง่ายๆค่ะของง่าย
แม่ครัวคนใหม่นะคะทำกับข้าวให้สองหนุ่มนะคะ
กะเพราเรามีแล้วเนาะ
มีแล้ว
ไม่เด็ดแล้ว นะคะก็ทำกับข้าวให้สองหนุ่ม
มาค่ะมา
แม่ครัวคนใหม่
ทอดไข่ก่อนนะคะทอดไข่ก่อน
พี่ใหญ่
สู้ๆน้องปุ๊
วันนี้ <laughs>
วันนี้ทำหน้าที่แม่ครัวนะคะ
วันนี้นี่คือรับหน้าที่ เป็นผู้ช่วยย่าชีโอ้ย
ป้าดาจะเอาที่บะหมี่อันนี้นะ
เอาอยู่จ้าเดี๋ยวเขายังไปว่านไว้มันขึ้นก็ขึ้น
นี่ค่ะ
นี่ไข่ดาวสวยแล้วนะคะ ตอนนี้ทอดไข่ดาวก่อนนะคะค่อยลงมือ
ผัดกะเพรา
ผัด กะเพรานะคะ
ใช่แล้ว ตกใจลายเจ้าของ ว้าว ไข่ดาวเรา
สวยสวยสวยไข่ดาวสวยมาก
สวยแล้วบอก นี่นะ FC ไข่ดาวไข่ดาว เราก็ต้องทำสุกให้น้องนะคะ เราก็มีตะแกรงวาง หนึ่งใบ ผ่านไป แล้วก็ใบที่สอง ไฟแรงแล้ว
จะผ่าทำเผื่อน้องหมิวด้วยก็ได้ปุ๊
มิวกินแล้ว
กินแล้วบ่
กินมาม่าแล้ว
อ๋อ
ก็ถามอยู่บางหัน ก็เลยบอก กินมาม่า น้องเอาไข่ชุบๆย่าเอาถ้วยมาเทน้ำมันออกจักหน่อยนะหรือมีถ้วยนี่ไม่ค่อยเห็นละค่อยเห็นละ
เพื่อของป้าไทยบ้าน
ได้ละหันเดีค่ะ
เป็นแม่ครัวมือสองนะคะ
แม่ครัวมือสอง
<laughs> แม่ครัวมือสอง ลองจากป้าไทยบ้าน
โมแม่นมือใหม่บ่
ไม่ใช่มือใหม่แม่ครัวมือสอง ลองจากป้าไทยบ้านแล้วก็ไปตัดช่วง
เราก็จะเอาน้ำมันออกก่อน หน่อยนึง เราก็จะผ่อนไฟลง เราก็จะเอา ผัดพริกผัดกระเทียมก่อน
แกงจังปัง
พอผัดพริกกระเทียมแล้ว เราก็จะเอาหมูนะใส่นะคะ จุกๆไปเลยค่ะ
อืมหอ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 ม
น้อยไม่น้อยหรอกนะ เราก็จะผัดหมูให้สุก น้ำมันทอดไข่เรา รู้สึกมันเป็นแห้งๆใส่น้ำมันนิดนึงก่อน
กล้วยลงช่างนะคะ ตัดออกแล้วมันขึ้นตื้นกันออกมาแล้ว
ย่านแต่ว่าเพชรสิบ่เพชรซะหรอก
ฮะ
ว่าย่านเพชรผัดสิบ่เพชรดอก เป็นขาวๆ ใส่พริก5 หน่วย
อืม
ผัดหมูก่อน ตักข้าวเลย เราจะใส่ผงนัวไป 1 กรุบ เราก็จะใส่ น้ำตาลไป 1 กรุบ เราก็จะใส่ซอสผัดไป กลัวเค็ม ใส่น้ำมันหอยหน่อยนึง เราก็ผัด ขึ้นไปขึ้นมา
แม่ดาจะได้เข้าอยู่บ่เอาเลยเด้อเนี่ย เข้าหมูเข้าหมูให้แล้ว
ผัดหมูให้สุกก่อน
มาแล้วจ้าสองจาน
โอ้โหสวยจังเลย
อย่างรวดเร็ว
เพิ่งสุกใหม่ๆ
สุกแล้วนะเนาะหมู
โอ้ข้าวก็สุกใหม่ๆเนาะย่าเนาะ
จ้าร้อนๆเลย
ผัดกะเพรานะคะ
กะเพราลง
ก็ใส่ไปนะคะ
ก็ท่ามกลางฝนก็ตกเรื่อยๆนะคะ ที่โคกหนองนา
หอมน่ากินจัง
เพิ่นมักใบกะเพราบ่ ใส่อีกบ่ หรือพอแล้ว
พอแล้ว
ถ้ามีถั่วฝักยาวเนาะย่าเนาะ
ตัวของยาใส่มา
เพราะว่าบ่เผ็ดบ่ยังได้เลยนี่ค่ะ
ใส่ถั่วฝักยาว
ก็ยันน้องเผ็ด
ใส่ถั่วฝักยาวสักนิดนึง
จางๆ สุกๆหน่อยก็ค่อยปิดใหม่เพราะว่าสิตัก
นะ ถ้าอันนั้นก็เอายานั่งมาแกงลงมาก็ได้ด้วย
เออ
เอาเข้ามาแกงนี่ก็ได้
โรยแล้ว เป็นไงล่ะ โรยนะคะ
โอ้หอมน่ารับประทานจังเลยนะคะข้าวก็ร้อนๆนะคะกับข้าวสองหนุ่มนะคะ โดยฝีมือแม่ปุ๊แม่น้องหมิวนะคะนี่
น้ำจาน
โอ้โห
นี่เป็นแม่ครัวมือสอง
แม่ครัวมือสอง
แม่ครัวมือสองนะคะ
ย่าตั้งให้แม่ครัวมือสอง
แล้วก็ไข่ดาวของเรานะคะ
เราจะเอานี้พริกให้ ชึบ ชึบ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะข้าวซองนมนะคะฝีมือปุ๊เอง
ข้าวสองหนุ่มฝีมือปุ๊เองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ